ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอสตึกนะครับ ผมนะ ก็ มากับทางช่องอภพลแล้วก็ มาวินชาแนลแล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ผมนะก็มา ขอโชคขอลาภที่ เจ้าแม่ตะเคียน แปดนางครับผมนะครับ แปดนาง
ซึ่งงวดที่แล้ว
เอานะคน
ฮะ
ต้องเป็นเก้านางบ่
แปดนางนับเบิ่งดี
นั่นแหละองค์ลางอะดิ
อันนี้เพิ่นเพิ่งเอามาตั้ง
เพื่อมาตั้งบ่กับสิบ่บวกให้เพิ่นจักหน่อยบ่ บวกให้เพิ่นจักหน่อยบ่
อย่าบวกต่อเพิ่นเป็นไอ้
แปดนางยืนวะ
เป็นหลานเป็นบริวารเพิ่น
อ๋อเป็นไดวางไดเนี่ยที่นี่
ก็งวดที่แล้วเนาะผมมาขอ เพิ่นให้โชคแล้วเพราะแม่นเริ่มให้เพิ่นให้เลยตั้งแต่งวดที่แล้วที่ผ่านมาผม มาจุดเลขธูปได้072เข้าเต็มๆธูปแตกอีกต่างหาก เว้าเต็มปากเต็มคำเลยธูปแตกแล้วก็ ตรงไอ้ที่ห้อยเก่าที่เพิ่นรูปอ่ะเป็นรูปแป้งน่ะ มีเลขมี3มี8มี0แล้วก็มี7อยู่ข้างล่าง
07
แมนครับ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยครับท่านผู้ชมถ้าบ่เชื่อว่าสิ่งที่ผมบอกเป็นความจริงไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง แม่ตะเคียนแปดนางงวดที่ผ่านมางวดของวันที่
หนึ่งมึงหัน
1 เมษายนนะครับ
แม่น
เข้าเต็มๆธูปแตกนะ072ครับ แม่นครับแล้วก็เป็นแม่ตะเคียนที่ เพิ่นมีอายุเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะ ผมว่าหลายร้อยปีเลยแล้วก็เบิ่งขนาดลำต้นต่างๆเลยจากต้นฮอดปลายเนี่ยบ่ต่ำกว่า20กว่าเมตรน่ะ20กว่าไปหา30เมตร
ที่ไปที่มาจังใดนี่เพิ่นขึ้นมาขอ
พอดีไอ้คนอยู่แถวนี่แหละ ผมแม่น่ะเพิ่นเคยมาอยู่ผมเห็นเล่า เล่าว่า เด็กๆอยู่แถวนี้น่ะ สิมีคนมาเล่นน้ำตามตามเลย
โอ้ยขนลุกเลยว่ะคุณนะ
แม่น เล่นน้ำตามตามตามอยู่หม้องนี้แหละ สิเล่นช่วงประมาณก่อนที่แจ้งประมาณตี 3ตี 4แล้วก็ ฝันติดต่อกันหลายมื้อ ฝันติดต่อกันหลายมื้อมากเลย จนว่าในที่สุดเพิ่นก็มาหาป่าข้างในอีหยังเนี่ยเพิ่นลงไปงุม แล้วก็ช่วงนั้นเพิ่นมีการลอกสระพอดีไปพ้อต้นตะเคียนนี่แหละเป็นบริวารทั้งหมดเลย คือทุกคนเนี่ยอึ้งอะ บ่คิดว่าจะเจอสิ่งลี้ลับปาฏิหาริย์ที่บ่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ในบริเวณคลองตรงนี้ว่าจะมีต้นตะเคียนที่มากมายขนาดนี้
จักปีแล้วก่อนที่เพิ่นเอา
คือ เพิ่นเอาขึ้นมาว่าหลายปีแล้วครับ แล้วก็ช่วงใหม่ๆนี่เพิ่นโด่งดัง รถสิจอดพู้นถ้าสิมาไหว้จอดอยู่พู้นหลายกิโล แน่นเข้าบ่ถึงเลย แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าโชควาสนาของแต่ละท่านละคนนะครับบ่แม่นว่ามาขอแล้วจะได้ไปทุกคนเด้ ต้องบนบานศาลกล่าวบอกกล่าวเพิ่นดีๆได้แล้วสิมาเฮ็ดหยังให้เพิ่น นะครับ แล้วก็ให้เว้าจักหน่อยเถอะเมื่อคืนว่าสิมาขอเนาะถ้าหนุ่มอาร์มที่มาวิ่งกับป้าต้อยนี่ล่ะ ผมฝันไหมครับ ฝัน อันนี้ฝันอีหลี ฝันเว้าต่อหน้าพระอาทิตย์เลยต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ผมฝันว่าผมมานี่ก่อนแล้วก็เพิ่นตั้งศาลใหม่อยู่มุมนั่นแหมเป็นหลังสีขาว สีขาวแล้วก็แถวศาลาเพิ่นจะคาดด้วยสีแดง คาดด้วยสีแดงแล้วเป็นศาลอยู่มุมนั่นผมเห็นเลยในฝันนะครับ
เพิ่นอยากได้ศาล
แล้วก็เพิ่นเพิ่นบอกว่ามีเลข1
สงสัย
2 3 4ให้ตัด34ออกไปเด้อ
หนึ่งสอง
แค่นั้นเอง
ส่ำนั้นเลย
ส่ำนั้นเลยแล้วก็
ก็งั้นก็12ว่าไงได้ไป
ก็แจ้งขึ้นมาเลย
1221
แม่นจำได้แค่นั้น
จบ
นะครับ
เอาสิ
ถ้าบ่เว้าก็คือสิมีอหย่างคาในใจอยู่ขอเว้าให้ท่านผู้ชม
แม่นแม่น
ได้ฟังนำกันดีกว่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เป็นฝันจริง ๆ เลยครับที่ผม
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
ฝันเมื่อคืนเลย
ครับ
นี่ฝันว่าเพิ่นได้ตั้งศาลอยู่นั่นล่ะอยู่มุมตรงนั้นล่ะ
เออ
เป็นหลังแต่ว่าศาลเพิ่นน่ะสิว่าบ้านหรือกระท่อมก็ได้ไหมมันหลังศาลที่มีลักษณะอ้วนท้วนสมบูรณ์ไหมเป็นศาลอ้วนไหม
อืม
เป็นสีขาว
ครับ
นะครับ อยู่มุมนั้นเลย ผมว่าท่านผู้ชม บนบานบอกกล่าวแม่ตะเคียนแปดนางเลยครับ
อืม
ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งหรือมีโชคมีลาภมาสร้างศาลให้เพิ่นเลย
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ตากแดด
แม่นเพิ่นตากแดดสร้างหลังคาให้เพิ่นเพิ่นบ่มีศาลให้เพิ่น
ไม่มีร่มเงา
ในฝันนะครับ เราก็เพิ่นก็บอกเลข1 2 3 4
ก็คือว่าไง
เพิ่นว่าตัด34ออกไป
ตัด34ออกไป
ก็เหลืออยู่
บ่แม่นคำว่าตัด34ออกไปเนี่ยมีหนึ่งมีสองกันบ่
แม่น
ผิดครับ34นี่คือออกแล้ว
ออกไปแล้วแมัน
ออกมาเนี่ยออกงวดนี้แหละครับผม
อ๋อ
ตัด34นี่ออกไปเด้อเพราะมันออกไหม
นะครับ
อ๋อ
อ่า
เออแม่นเป็นไปได้
เป็นไปได้
ครับ
กับบ่แน่คำว่าตัด34ออกไปเนี่ยแปลว่าออกมา เอาออกมาเดี๋ยวนี้ต้องออกมาแน่จังซี่ไหม
บ่แน่เด้อเนาะ
ประมาณนี้ แม่นครับไป
อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวไปจุดธูปเทียนกราบไหว้แม่ตะเคียนแปดนางกันนะครับ
แม่น เจ้าแม่ตะเคียนแปดนางนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ เดินรอบๆก่อน โอ้โอ้โอ้ เบิ่ง นี่โอ้มีสามต้นท่านผู้ชม นะครับ ก็อาจจะมีคนมาลูบแป้งกันบ่อยนะครับท่านผู้ชมนะ มีคนมาลูบแป้งกัน นี่สิ ไปเดี๋ยวพาไปเดินดู เดินดูก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ อันนั้นก็จะ ตรงหน้าจุดตรงนั้นท่านผู้ชมก็น่าจะเป็น เจ้าแม่ตะเคียนเหมือนกันนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นกิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆน่าจะต้นนี้น่าจะเป็นต้นเดียวมั้ง คือใหญ่มากๆท่านผู้ชมนะในบริเวณตรงนี้ด้วย นะครับ ในบริเวณตรงนี้ก็จะมี ไม้แม่ตะเคียนนะครับผมเนาะ ที่อยู่จุดตรงนี้เลยเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เป็น เศษเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ก็คือ เจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละครับผมนะ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกัน นะครับ โอ้ยาวเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกว่าได้ยาวนะยาวมากๆนะครับ ยาวจริง ยาวไปถึงนู่นเลย นะครับ
นี่นะน้องอาม
ฮะ
หน้าฝันเมื่อคืนเนี่ย
ว่า
ฝันว่าเพิ่นตั้งศาลอยู่นี่
ตั้งศาลน่ะ
เป็นตั้งศาลสีขาว เกือบจะเป็นกระท่อมแหมเป็นศาลที่มีลักษณะ ใหญ่มากแต่ว่าเป็นหลังสีขาวนะ แล้วเพิ่นตั้งแท่นบูชาไว้นี่
ตั้งบริเวณนี้ คือบริเวณแถวๆนี้เลย
เอออยู่มุมนี้เลยเพราะว่าหน้าแนมมาจากพุ่น
โอ้ อ๋อ
แนมมาจากพุ่นมันตั้งอยู่นี่ เราก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับที่ผมฝันเมื่อคืนนะครับ
ก็คือว่าไงเป็นศาลที่อ้วนท้วนที่นครเห็นอยู่นี่นะ
แมนอยู่นี่เลยมันตั้งอยู่หม้องนี้มุมนี้
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นอยากได้ศาล
ในฝันจริงๆเลยครับ
เพิ่นอยากได้ศาล แสดงว่าเพิ่นบอกว่ามี1 2 3 4ตัด3 4ออกไป
แมน
คำว่า3 4ออกไปนี่
ในฝันที่มันต่อเนื่องกับการฝันเห็นศาลพอดีเลย ที่ว่าได้ยินเลข1 2 3 4
อย่าชะล่าใจด้วยคำว่า3
นะครับ
4ออกไปเนี่ย
เพิ่นว่าให้ตัด3 4ออกไป
แต่ว่าตัด3 4ออกไปนี่ในใจหมู่เฮานี่คิดว่ามันก็ต้องเหลือ1กับ2
แม่น
ใช่ไหมล่ะที่จริงนี่คำว่า3 4ออกไปนี่อย่าชะล่าใจ แม่นบ่ล่ะเพราะว่าเอา34เอาออกไปเลยให้ออกงวดนี้ ประมาณนี้ไหม
บ่แน่เลยครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
เพิ่นเพราะว่าผมมาขอเพิ่นตอนนี้มีผมพยายามมาถ่ายคลิปขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนแปดนางมีช่องผมผู้เดียวเลย
แม่น
เพราะว่าน้องอาร์มเพิ่นก็อยู่ไกลก็พยายามพาน้องอาร์มกับ
อามเคยมาเที่ยวนึงแต่ได้ตะกี้
มันโดนแล้วเนาะ
โดนแล้ว
น้องอาร์มเคยมาเที่ยวนึงนะครับท่านผู้ชมมาขอแล้วเฮาก็ถ้าแม่นมีโชคลาภ
แม่น
FC ท่านใดถือรางวัลที่หนึ่ง
เออ
บอกกล่าวเพิ่นได้นะครับมาสร้างศาลให้เพิ่นได้เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
จัดเลยครับ ศาลตามที่นครฝันเลย
แม่นเป็นหลังสีขาวแล้วก็ตรงไอ้เขาเรียกว่าอิหยังนะแถวบัวแถว
อืม
หลังคาเพิ่นจะคาดด้วยสีแดงหมดเลย
อืม
เป็นเส้นน่ะเป็นเส้นตัด
ครับผม อ่ะผู้ชมเอางามไปก่อนท่านผู้ชม
ต้นใหญ่
โอ้ขนลุกเลยนี่
ต้นใหญ่บ่น้องอาม
ไงอยู่ไงอยู่
ต้นนี้เป็นต้นเดียวเท่านั้นยังยังเหลือปลายอีกนะครับเนี่ย
แม่น อืม
ต้นนี้บ่ต่ำกว่า40ถึง50เมตร
อืม
ต้นนี้นะ
ยาวอีหลี เป็นแบบนี้เองคนมาลูบแป้งได้อยู่นั่นนะก่อน
เนี่ยนี่มองนี่ที่น่าเห็นงวดที่ผ่านมาน่ะแต่ว่าเพิ่นมาลูบซ้ำอีกแล้วเลขมันหายไป
เออ
นี่เด้อ
น่าที่หายไปล่ะก็เห็น
เลขหายไปมองนี้เพิ่นลูบบ่อยมากเลย
อืม
ตรงนี้อ้าวเป็นเลข73วะ
อืม
เดี๋ยวเด้อลูบไปจนพอไปแล้วท่านผู้ชมเลย
เห็นแล้ว34
ได้มองไหน
34
โอ้แมนอีหลีครับท่านผู้ชมเนี่ย
นี่ในกล่อง
อ้าวเมื่อเพิ่นให้34อีหลีติ
เนี่ย34
อืม
นี่4
จริงๆด้วยครับท่านผู้ชม
34
ชัดๆเลยครับ
คำว่า34กับ74ล่ะนี่
แมน
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เป็นซีซ่อนเนาะ
แม่นนี่ตัวสี่
อืม
สี่ซ้อนนี่3ถ้าว่า3กับ7แต่ในกล่องที่ชัด
อืม
อืมแมนครับท่านผู้ชม34
นั่นถ้าว่าแล้วงานกับ3ตัด34ออกไปแม่นบ่ล่ะที่คนบอกตัด34ออกไป
แมนครับท่านผู้ชม
3มี4แต่ว่าเป็น7ก็ได้
อืมเอาไปขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับ ก็คือ ขออย่างเนี้ยเซียมซีกับเลขธูปเนาะ
เซียมซีกับเลขธูป
ไป
แดดแห้งเนี่ย
แมนเดือดแห้งท่านผู้ชม ไป โอเคครับผม ตามนั้นครับ
เทียนยังละลาย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชม โอ้ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อากาศก็ร้อนแน่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหา
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผมเนาะ ก็วันนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมากๆ ร้อนสุดๆนะครับผม มาขอโชคขอลาภมาตามต่อนะครับ กับเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง แปดนางนะครับ แปดนาง แปดนาง
ข่อยบ้าน
เออ พอเจ็ดนางอยู่บ้านลำโกน
แม่น
เออ อันนี้เทียนรุ่นไหนนี่
เทียนแบบทนความร้อนบ่ไหวเลย โป่งลงไปเลยบัดนี้นะครับท่านผู้ชม มาตามกันต่อนะครับ งวดของวันที่ 16 เมษายน ปี 2566
มันทนความร้อนบ่ไหวอีหลี เออ
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอีหลี ฮ้อนแฮงท่านผู้ชมเอ้ย อากาศก็ฮ้อนเนาะ
คนอยู่
เห็นอยู่
ขอเลย
นั่น มันไฟแช็กก็ฮ้อนได้เอ้ย โอเค
เอาเทียนอหย่างคือกลมลงจังซั่น
มันทนความฮ้อนบ่ไหวนะกวนว่า คือยังนะกวน
เทียนก็ย่อมมืออันเด้แดดฮ้อน
เทียนก็สู้แดดบ่ได้คือกัน
เจ้าแม่เพิ่นก็บ่มีฮ่มมีเงา
แม่น ท่านผู้ชมเอ้ย
รางวัลที่หนึ่งโลด
เนาะ
แม่ตะเคียน
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้อีหลี
มาเฮ็ดเลย
สิมาเฮ็ดฮ่มเฮ็ดหยังให้ดีเลย
เอาให้สี่คนนี่ สี่คนนี่ถืกรางวัลที่หนึ่ง หรือเอฟซีท่านใดท่านหนึ่งถืกรางวัลที่หนึ่งนี่
ครับ
มาสร้างหลังคาให้เพิ่นเด้อครับท่านผู้ชม
โค้งหอให้
เดี๋ยวสิหาเอาศาลมาให้พร้อมที่ยังช่องอำเภอมันฝัน อ่ะ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ กราบสาธุเด้อแม่ตะเคียนแปดนาง มื้อนี้กะมาตามต่อให้ท่านผู้ชมและเอฟซีได้รับชม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ 16 เมษายน ปี 2566 หากเป็นบุญเป็นโชคของลูกหลานอีหลี ก็ให้เข้าตรงๆ คืองวดที่ผ่านมา 072 เข้าเต็มๆ หวยรัฐบาลออก 0770 เนี่ยเนาะ นะครับ ขอให้ลูกหลานได้มีโอกาสได้โชคกับแม่ตะเคียนแปดนางอีกเป็นงวดที่สองในงวดนี้ สิ่งที่ลูกขอมีความปรารถนาดีอยากให้เอฟซีทุกๆท่านทุกๆคน เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสิน สิได้มีรอยยิ้ม ได้มีเงินใช้กินสงกรานต์นี่ ขอให้สิ่งที่ลูกขอเป็นจริงในงวดนี้แหน่เด้อ สาธุเด้อ
สาธุ
เกิดรางวัลเด้อ
ถูกรางวัลที่ 1 โลดแม่ตะเคียนเอ้ย จะแม่น
ขอเฮ็ดโฮงให้
ลำบากเนาะ
สิได้สร้างให้ยิ่งใหญ่อลังการเลย
แม่น
คือให้
ลำบากครับ
คนในประเทศไทยเฮาให้ฮู้จักแม่ตะเคียนแปดนางกันทุกท่านทุกคนเลย
ครับผม
ให้เพิ่นได้มีโอกาสมากราบไหว้ ขอให้เข้าตรงๆ แล้วก็ได้รางวัลที่ 1 นำ
ครับ
ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ปังๆ เด้อ
ปังนะครับ
อ่ะ นักวัน
ไอ้ทางนี้เลยเตี๋ย
แม่นน่ะเนาะ
โอเค นะครับ สาธุเด้อ แม่ตะเคียนแปดนางเอ้ย
หันกล้องอย่ามาพี่จักหน่อย
ครับ บัดนี้ลูกหลานช่องอภพลแชนแนล และทีมงานทุกๆ ช่องเลย สิขออนุญาตแม่ตะเคียนแปดนางเขย่าเซียมซี ขอให้เซียมซีที่ลูกหลานเขย่านี่ ให้เข้าสามตัวท้ายของรางวัลที่ 1 ตรงๆ บ่ต้องกลับเด้อแม่ตะเคียนเลย สาธุ
โอ้
ออกมาแล้วน้องอาม
แต่ว่าเพิ่นมีแต่ผู้งามๆ
หมายแรกครับผม
มีแต่ผู้งามๆ
ได้มาหมายเลข 4 ครับ
หมายเลข
หมายเลข 4
หมายเลข 4
หมายเลข 4 นะครับท่านผู้ชม
อึ้งตึงไหม
4 นะครับ หมายแรก
อ่ะ
เห็นไหมล่ะ นั่นล่ะ 4
4 มาแล้ว
หมายเลข 4 ครับ
หมายเลข 4
ที่เป็นโฟโต้ของฝันนั่นล่ะ
ที่เพิ่นฝัน
แม่น
เอาคือออก เอ้า
อ้าว
คือออกไวแท้
หมายเลข 3
หมายเลข 3
เอ้า
หมายเลข 3 ครับท่านผู้ชม
เห็นปะ
43
คำว่าตัด 34 ออกไปอ่ะ ต้องออกไปก็คือออกไหม
โอ้ ขนลุกเลยครับท่านผู้ชม
43 ครับผม
ออกมาเด้
นั่นแล้วนะนักวัน
มันจะเป็นโชคของเอฟซีเราบ่
นี่ละเพิ่นมาถึงแล้ว
เพิ่นมาให้คักให้แน่แต่ครับท่านผู้ชม เอามาลุ้นไม้ที่ 3 กัน
ก็ยังว่าเพิ่นตัด 34 ออกไปนี่ เออ เออ ไม้ที่ 3 ได้มาหมายเลข 6 ครับผม
หมายเลข 6
6
436
เอ้ย 436
436
หรือ 439
ครับ
โอ้ ขนลุกเลย ขนลุก 34 เลยเนาะ เอาเลขธูปใหม่มาพอดี เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปเฮากะ อันนี้เนาะ
เบิ่งตาม
จะได้เบิ่งตามนี่เพิ่นท่านผู้ชมนะครับ เออ เดี๋ยวลากลับท่านผู้ชม เพราะว่าแดดฮ้อนอีหลีมื้อนี้ เมื่อเวลานครไปเฮา
จากฝนตกเนาะ
ไป
ไปท่านผู้ชม
ไป
สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียน
ให้ท่านผู้ชมไปดูกันดีกว่านะครับ ก็ตรงกันเลยอ่ะ 3443 อ่ะท่านผู้ชม เออ ซึ่งตรงกับไอ้ทางช่องอำพลเพิ่นฝันนะครับผมนะ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ตรงกันเป๊ะเลย เบิ่งเลขธูปกัน
ตรงเลยเนาะ
ตรงเลยอ่ะ ตรงเลย
ตรงเลย 34
เลขธูปใหม่มาพอดีเลยท่านผู้ชมเลย ขอเบิ่งก่อนเด้อ เลขธูปได้มาครับ เลขธูปได้มา 832 ครับผม 832 832 นะครับ โอเคครับ แดดแรงมากๆท่านผู้ชมนะครับ แดดแรงจริงนะครับ แดดแห้งอีกนะกวน
ก็ยังดีขึ้นมาหน่อยนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืนมีฝนตก แล้วก็มื้อนี้ก็รู้สึกว่าความร้อนหายไปประมาณ 50% ก็ยังพออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ
แม่น พออยู่ได้ ปกติถ้านั่งถ่ายทำคลิปอยู่ตอนนี้นะ ถ้าเป็นวันปกตินี่เหงื่อเต็มแล้ว ร้อนมาก
ครับผม ไปเบิ่งดอกธูปมาก่อน ไป เดี๋ยวผมพาไปส่องตรงนู้นครับผมนะครับ พาไปเบิ่งตามจุดต่างๆ แต่สิเห็นบ่ล่ะท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ เบิ่งหม่องนี้ก่อนเลยนี่
ลูบแล้วเลขหายแล้ว 34
หา 34 หายนะ
หายแล้วนะ ลูบไป
หาเบิ่ง ไปเบิ่งรอบๆกันนะก่อน เบิ่งเอา เบิ่งเอารอบๆกันนะ ความส่องมือแล้วมันก็บ่มีนะ มีแต่คนมาลูบแป้งเนาะ เห็นบ่นะกวน มีบ่ มีบ่ เห็นบ่นะกวน บ่มี หยังหวานบ่มีนะ
เอ้า น้องอาม
หยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ เป็นหยัง
เอา มีเลข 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 เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
มื้อนี้ก็เห็นได้นะกวน
ไหน
มื้อนี้เห็นเป็น 437 437
ท่านผู้ชมเอ้ย
ไส
แม่ตะเคียนเพิ่นให้แล้วครับนี่
ไส
สอง
เอานะกวน
295 295 ครับท่านผู้ชม
แม่นบ่ล่ะนะกวน
แม่นบ่ หรือ 255
คำว่า 295 295 296 ก็เบา ถึงไหน แต่มันเป็นคือจั่งแป้งไปอัดเข้าบ่ถึงเนาะนะกวนเนาะ แม่น นี่แม่นหม่องนี้
อืม
มันเป็นร่องไม้แตกเลยอะ
ถ้าว่าด้วยสายตาเลยก็ 295
295
โอ้ ท่านผู้ชมเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
หรือ 255 ก็ได้ นะครับท่านผู้ชม
255 295 เนาะ หรือ 296 ที่ผมเห็นไหม
แม่น
โอ้ ท่านผู้ชม
โอเคครับท่านผู้ชม
เอาตามนั้นครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ตามนี้ล่ะ แม่ตะเคียนเพิ่นให้เบิ่งอีกแล้ว เพิ่นให้โชคแล้ว งวดที่แล้วน่าก็มาเบิ่งแบบนี้แล้วก็เห็นนะครับ อ่ะ โอเค
โอ้ นี่ครับผมท่านผู้ชมนะ เป็น 295 หรือ 296 ณ จุดตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชม นี่ นี่ 295 255 หรือ 296 นี่แหละ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมนะ เห็นไหม นี่ตรงนี้เลยนะครับ ไปท่านผู้ชม เอาตามนั้นครับผมนะครับ เมื่อกี้ผมก็มาส่องดูนะ มันก็ไม่เห็นนะ เออ ไปท่านผู้ชม เอาตามนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะ มาวินชาแนล ป้าต๋อยก็มีเซนส์นะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ กันคลิปหน้าว่าจะไปสถานที่แห่งไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ